เขาจะไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ออกทีวี ไม่มีใครรู้จัก ไม่ได้มีชื่อเสียงที่มากขึ้น ได้เข้าใจ ได้โลกที่ในชีวิตคุณ อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุด
ไทยประกันชีวิต เชื่อใน
ความชั่ว